อ่านคล่องร้องเล่น เย็นเย็น โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง กรุ๋งกริ๋ง น้ำแข็งอร่อยจริงขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสดชื่นใจไม่น้อย ขออีก ขออีก ช้างชอบ เย็นเย็นกรอบกรอบ อร่อย อร่อย
นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่าน ฝึกเขียน แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย